มาเด้อพี่น้องเรียบร้อยเรียบร้อยเห็นบ่พี่น้องปาดไข่เจียวนะคะ ไข่เจียวใหญ่ๆนี่แผ่นใหญ่ๆไข่เจียวนะคะ ไข่เจียว Bai Buriram นี่ทอดตามมีตามเกิดนะคะ พี่น้อง ใส่หอมแดงใส่พริกสด แค่นี้แหละพี่น้อง ใส่ถั่วฝักยาวจ้าฮัลโหลสวัสดีค่ะ มาแล้วมาแล้วนะคะ Bai Buriram in Australia มาแล้วพี่น้องนี่นะคะ ไข่เจียวนะคะ ไข่เจียว อันจานใหญ่ๆนะพี่น้องเบิ้งเบิ้งเบิ้งทอดแล้วใหม่ๆฮ้อนๆนี่พี่น้องหิวข้าวแห้งแห้งพาผัวไปหาหมอมานะคะบ่ได้ไปหาแต่เพาะอันผัวดอกพี่น้อง ไปเทิงผัวเทิงเมียหาหมอเทิงครูนะคะเพื่อนนี่หิวข้าวหิวบ่หิวปานใดน่ะนี่พี่น้องเบิ้งซูชิก็กินนะคะไข่เจียวก็สิกินเด้อพี่น้องอ้าซอสก็บ่ได้เอามาเงิดหลายโอ้ยอยู่ในซอสนะคะ แซ่บ เนาะเห็นแล้วซอสซอสซูชิหยอดไปหน่อยหยอดไปหน่อยหยอดไปหน่อยนะฮะหยอดไข่เจียวไปหน่อย มันแซ่บได้ซอสอันนี้พี่น้องมัก มักมักมักเรียบร้อยนะคะ กินกินเนี่ยพี่น้องมาเด้อมาเด้ออย่างแซ่บอย่างแซ่บนะคะ ข้างล่างเป็นข้าวมันไก่เลยพี่น้องข้าวมันนะเพื่อนอืมอืมอืมซุปเปอร์แซ่บอืมกินทั้งข้าวกินทั้งซูชิมามาอันใดสิอันใดสิปังกว่ากันเงินโพดโพพี่น้องแซ่บโพดโพอืมพี่น้องมื้อนี้งานหลายเด้อพี่น้องข้อยงานหลายพี่น้องมื้อเช้าก็ซักผ้าซักผ้าเฮ็ดงานบ้าน เรียบร้อยพาผัวไปหาหมอ หาหมอแล้วก็ไปอั่นนัดหลายอย่างเนาะไปหลายอย่างพี่น้อง อาการคุณสาก็อันนี้แห้งเนาะหัวใจเนาะเพื่อนๆทำการเช็คสแกนหัวใจ แล้วก็ สั่งให้ไปเอ็กซเรย์อีกแล้วพี่น้อง เพราะว่าหัวใจมันเต้นผิดปกติเยอะนะเพื่อนเนาะ และก็เรื่องของปอดเพื่อนนั่นเพื่อน ปอดที่ว่าเคยสูบบุหรี่เยอะนะ มันมี อ่า damage เพิ่มขึ้นนั่นเพื่อน อยากจะบอกให้นะเพื่อน ถึงแม้คุณจะเลิกสูบบุหรี่แล้ว แต่เมื่อในอดีตคุณเคยสูบเยอะเพื่อน อ่า ถึงแม้เลิกสูบแล้วตอนนี้นะคะ ก็ยังคงมีผลต่อปอดคุณอยู่เช่น เช่น เช่นเดียวกันนะเพื่อนเนาะ อืม เพียงว่าตอนนี้คุณไม่ต้องไปเสียเงินซื้อบุหรี่นั่นเพื่อน แต่ว่าปอดคุณก็มีการโดนทำร้ายมาแล้วนะเพื่อนๆอืม เพื่อนๆ การที่คุณอยู่ต่างประเทศนะเพื่อน อย่างเช่นออสเตรเลียเนี่ยเพื่อน บุหรี่แพงโพดๆนั่นเพื่อน ถ้าคุณไม่สูบนะดีที่สุดนั่นเพื่อน ใครที่ไม่สูบบุหรี่นะคะ อยู่ที่นี่นะอืม ถือว่าดีที่สุดเพื่อนๆ ถ้าคุณสูบ เพราะว่าค่าบุหรี่มันแพงแพง ทำไมแพงแท้ เพราะว่ารัฐบาลเขาทำให้มันแพง เขาทำให้มันแพงเพื่อมาให้คนสูบพี่น้อง แต่คนก็สูบคือเก่าแหละพี่น้อง อืม อืม ว่าหลาย อย่าให้จมหลายพี่น้อง อืม คนประชากรก็ทั้งทั้งที่รู้ว่ามันแพงเพื่อนก็ยังสูบเนาะ เพื่อนๆก็ยังสูบแล้วก็ทำให้ อ่า การใช้ชีวิตนะคะ มันไม่พอเพียงเนาะเพื่อนเนาะ ค่าบุหรี่แพง ค่าเครื่องดื่มแพง ค่ากินค่าอยู่ทำให้มันแพงนะทำให้เงินไม่พอใช้นะเพื่อน อืม อืม กินไปจุ่มไป อืม แซ่บ อืม อืม วันนี้เสนอในรายการ กินข้าวปะทะซูชินะคะ ขอบคุณหลายๆ แซ่บคือเก่าแซ่บคือเก่าพี่น้อง